อุ้ยอีกแล้วพี่น้องจะมาหลายคักแท้หั่นอุ้ยงูเต่าอีกแล้วครับนี่โอ้ ปลาคอก็มีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ไปครับพยายามรอบครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามรอบพี่น้อง เอาใส่แล้วพี่น้องรอบห้อง โอ้ยปุ่นครับ หลงมองแล้วพี่น้องเอ้ย เอารอบก็เป็นติงๆพี่น้อง เก่าอีกซะบ่ รอบจริงพี่น้อง ไม่หยังล่ะพี่น้อง อุ้ยอีกแล้วพี่น้องจะมาหลายคักแท้หั่น โอ้ จักตัวเหรอพี่น้องเอ้ยไปนับเบิ่งกันพุ่นนะครับ นับเบิ่งกันพี่น้องหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าตัวพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งน้อย โอ้ยขนาดเอานี้มาไกลแล้วนี่พี่น้องมอง มานี่ครับคือเก่าพี่น้องใสก็คือเก่าหลายคือเก่าครับพี่น้อง เป็นป่าหญ้าหนามป่าผักบุ้ง เป็นหมองลบหมอง แพคักเนาะครับพี่น้องเต่า ปล่อยคือเก่าเหรอครับพี่น้อง โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง เบิ่งรอบขาดปนนี้พี่น้องเอ้ย ขาดอีหลีครับ พ่อบ่ถือปลาจักเทื่อเนาะพี่น้อง เนี่ยครับ กินเต้านี่แหละครับมน ปลาขึ้นครับพี่น้อง เบื้องหลังนี้พี่น้อง อุ้ยงู เต้าอีกแล้วครับอืมโอ้ ปลาคอก็มีพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ โอ้ยงูก็ของงูพี่น้องเอ้ย งูใส่ครับนี่ เต้าก็สามตัวปลาคอตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวงามอยู่นี่เครื่องโลอยู่ดอกคำนี่ เด็ดตัดพี่น้องเจ้างูออกได้ บ่มีพิษกระยานคือเก่าพี่น้อง <laughs> คันว่างูแล้ว เต้าก็สิปล่อยนี่แหละครับพี่น้องรอบสิย้ายหมองไหมครับพี่น้องน้ำขึ้น โอ้ตัวใหญ่อยู่ดีครับปลาคอนี่ พี่น้อง เครื่องรู้อยู่ดอกคำนี่ โอ้น้ำขึ้นมาหลายเลยพี่น้อง ฝนกระตกบ่แห้งดีครับ คุณครับหลัง ย้ายไปไว้ทางในพี่น้อง เข้าใส่ไว้นี่แหละครับพี่น้อง เอ้ยย้ายเข้ามาพี่ มีแต่หอยเสือดีพี่น้อง หลังนี้เป็นรอบห้างพี่น้อง บ่ค่อยเจอครับรอบห้างมีแต่เต่าครับพี่น้อง เต่าเขาดีดีดีครับรอบห้าง เต่าอีกแล้วพี่น้องสองตัวครับ เต่าน้อยครับ ใหญ่มองพี่น้องน้ำท่วมแล้ว เต่านี่ก็สิปล่อยนี่ละพี่น้อง หลอกใหญ่อีกหลังพี่น้อง มีแต่เต่าครับพี่น้อง ไปครับไปสรุปผลงานครับ สรุปผลงานรอบเฮามื้อนี้พี่น้อง ก็ได้มาแต้มหนึ่งด้วยครับนี่ แต้มหนึ่งก็แต้มงามๆอยู่ดอกพี่น้อง เครื่องโลอยู่ดอกที่ครับนี่ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ เอาพอได้อยู่ได้กินพอได้ต้มได้แกงพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้อง จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้อง ซอยเบิ้งซอยลุ่นซอยเที่ยนะครับพอกันไม่คลิปหน้าพุ่นละครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ